คุณหญิงแม่ค่ะ รอครอบครัวนิ่มด้วยสิคะ โอ้ พี่นิ่มจับผัวศึกได้แล้วเหรอ ก็ที่คุณฉลองรีบสึกออกมา เพราะคิดว่าต่อไปในอนาคตจะมาช่วยฉันดูแลกิจการทุกอย่างในกงสีนะสิ
อย่าเพ้อเจ้อ
ก็รอดูต่อไปแล้วกันค่ะ ว่าเพ้อเจ้อหรือเปล่า
หยุด ลูกสาวเธอล่ะ
เอ่อ เดี๋ยวก็คงมาครับ
ขอโทษนะคะที่มาช้า พอดีรออาหารที่สั่งมาส่งอยู่อะค่ะ ป้าจันค่ะ
เช้าเช้าอย่างนี้ พริมกินขนาดนี้เลยเหรอลูก
เมนูพวกนี้ไม่ใช่ของพริมหรอกค่ะแม่ แต่ว่าเป็นของอารันค่ะ พริมอะอยากบำรุงอารัน เพราะตั้งใจว่าแต่งงานปุ๊บจะมีลูกปั๊บเลย
ถ้างั้นเนี่ยเราต้องรีบตั้งแต่คืนนี้แล้วแหละ
อุ๊ยงั้นที่รักต้องทานไข่บำรุงทุกวันนะคะ เพราะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้มีความฟิต ส่วนถั่วเนี่ยเป็นอาหารบำรุงอสุจิให้เชื้อแข็งแรงว่ายพุ่งเคลื่อนไหวรวดเร็วเลยค่ะ ส่วนหอยนางรมเนี่ยช่วยเพิ่มการผลิต แล้วก็ยังทำให้ปฏิบัติภารกิจได้ยาวนานด้วย
<coughs> ยายพริมยายพริมนี่ นี่เวลากินข้าวไม่ใช่เวลามาคุยเรื่องทำลูก จะอ้วก
คุยกันตอนนี้ก็ดีนะครับ อยู่กันครบเลย จะได้ถามว่าอยากได้หลานชายหรือว่าหลานสาวครับ
นี่จะเอาชนะฉันใช่ไหม
ใช่ค่ะ พริมอยากเอาชนะค่ะ แล้วก็อยากให้คุณหญิงย่าเนี่ยรับรู้ถึงความรู้สึกของคนแพ้บ้าง แพ้บ่อยๆจะได้ชินค่ะ ไม่ใช่ว่ายึดติดจะเอาชนะลูกหลานอย่างเดียว ยิ่งคุณหญิงย่าอยากเอาชนะ ลูกหลานยิ่งไม่รักนะคะ
คุณหญิงแม่ครับ โอ้ยายพริม
โอ้ยวุ่นวายเป็นอะไรชอบตีกันเอง หาเรื่องให้ฉันเซ็งโอ้ยวุ่นวายนี่แหละนะครอบครัวฉันเอง ก็รักเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นไม่ใช่เรื่องของใคร รักต้องมาจากคนสองคนเท่านั้นต้องมาจากหัวใจ ขอสักทีได้มาไม่ต้องบังคับไม่งั้นคงวุ่นวาย Oh my god พอได้เจอเธอฉันก็เริ่มอบอุ่นหัวใจ